ตอนนี้พวกนายน่าจะเข้าใจเกี่ยวกับการใช้งานของหน้าไม้แล้วนะ เตรียมพร้อมและสามารถยิงได้เลย
ครับได้เลยครับรีบเร็วจะเตรียมหน้าไม้พร้อมแล้วยิง สุดยอดไปเลยหน้าไม้สังหารมังกรเดี๋ยวดูนั่นมันอะไรวะบางสิ่งบางอย่างที่มันใหญ่มากบนท้องฟ้านั่นมันแม่มังกรม่วง แล้วเข้ารีบยิงแล้วเข้า ไม่ไหวหรอกมันใหญ่เกินกว่ามังกรก่อนหน้านี้ตั้งเยอะแล้วรีบหนีแล้ว มังกรมันพ่นไฟมาแล้ว
ทุกคนอย่าเพิ่งแตกตื่นสำหรับแม่มังกรเดี๋ยวฉันจะเป็นคนจัดการเองโล่ศักดิ์สิทธิ์
เราเองก็ไม่ได้คาดคิดมาก่อนเลยว่าแม่มังกรมันจะมาโจมตี เรื่องนี้มันผิดความคาดหมายแต่มันมีสิ่งที่ผิดปกติมากกว่านั้น ก็คือ ผู้หญิงคนนั้นนั่นแหละเพราะแม่มังกรเลเวลแค่79แต่ผู้หญิงคนนั้น80ฉันว่านะแม่นี่นี่แหละที่เป็นปีศาจของจริงโชคดีที่เราไม่ต้องเผชิญหน้าแบบโดยตรงไม่อย่างนั้นเราเจอปัญหาใหญ่แน่ๆถึงแม้ว่าแม่มังกร จะโดนโจมตีแต่เลือดมันเยอะดังนั้นการที่จะจัดการมันก็คงไม่ง่ายในเวลาอันสั้นโอเค แผนการทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์มันถึงเวลาที่เราจะแก้แค้นให้กับเรามนุษย์ที่มันได้ทำร้ายพวกเรามาตั้งนานจงเตรียมตัวไปก่อความวุ่นวายและจับตัวพวกนั้นมาซะครับ ถือว่ารอบนี้ดีจริงๆที่เรามีนักดาบในตำนานมาคอยช่วยเหลือด้วยและก็เราจะได้มีฉายาว่าผู้สังหารมังกร กอบบินมันมาในเมืองแล้ว อะไรนะ บ้านะเวลาเขาขันแบบนี้กอบบินยังมาโจมตีเราอีกอย่างนั้นเหรอโถ่เว้ย พวกนายจัดการกับมังกรต่อให้หน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวฉันไปขอจัดการกอบบินสักแป๊บหนึ่งได้ครับ
อะไรกันกอบบินมันมาจากไหนเนี่ยฉันโดนจับแล้วช่วยด้วย
หัวหน้าแข็งใจไว้เดี๋ยวผมไปช่วยเฮ้ยข้างหลังระวัง เฮ้อฉันไม่คาดหวังเหมือนกันว่านายจะจับได้ง่ายถึงขนาดนี้น่าเสียดายแย่ไอ้กอบบินชั้นต่ำฉันจะฆ่าแก จะพูดจาอะไรก็หัดดูสถานการณ์บ้างนะไอ้โง่เอาละจับตัวทั้งสองคนนี้กลับไปซะส่วนกอบบินที่เหลือตามมาเดี๋ยวเราจะไปจัดการกับคนหน้าไม้ที่อยู่บนกำแพงได้ครับ กอบบินมาโจมตี
อย่าเข้ามานะ อะไรกันเวลาแบบนี้กอบบินมาโจมตีเนี่ยนะมันไม่ใช่เวลาที่เธอจะไปสนใจคนอื่นหรอกนะ